สำหรับคำเป็นนะคะ คือคำในแม่กอกาที่ประสมด้วยสระเสียงยาว และสระอำไอไอเอา และสะกดด้วยมาตราตัวสะกด แม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย และแม่เกิวนะคะสำหรับสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาวก็คือ สระที่ออกเสียงยาวนะคะ เช่น สระอา นักเรียนลองออกเสียงลากยาว ถ้านักเรียนออกเสียงลากยาวได้นะคะ ก็จะเป็นสระเสียงยาว เช่น อา อี อือ อู นะคะ ก็คือเราจะลากเสียงยาวได้ค่ะ รวมถึงสระอำไอ ไอเอานะคะ ส่วนมาตราตัวสะกดค่ะคำเป็นนะคะ จะสะกดด้วยมาตราตัวสะกดมีด้วยกัน 5 แม่นะคะ แม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย และแม่เกิวนะคะ มีหลักการจำคือ นมยวง นมยวงคืออะไรมาดูตัวแรกนะคะนอหนูค่ะ มาจากแม่กล มอม้า มาจากแม่กม ยอยักษ์ มาจากแม่เกย วอแหวน มาจากแม่เกิว งองู มาจากแม่กง เอามารวมกันอ่านว่า นมยวงนะคะ อันนี้คือหลักการจำนะคะ ของคำเป็น ต่อไปคำตายค่ะคำตายนะคะคือคำในแม่กอกาที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นคืออะไรนะคะ สระเสียงสั้นก็คือที่ออกเสียงสั้นไม่สามารถออกเสียงรากยาวได้เหมือนสระเสียงยาวนะคะ เช่น สระอะอาเราจะลากเสียงยาวไม่ได้นะคะอะอิอึอุเอเอนะคะ และก็สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก แม่กบ และแม่กดนะคะ หลักการจำคือกบฏนะคะ มีกอไก่บอใบไม้ดอเด็กนะคะ เอารวมกันอ่านว่ากบฏ กบฏถ้าเขียนให้ถูกต้องนะคะ จะเขียนตัวสะกดคือตอประตักนะคะ กบฏที่แปลว่าคิดคดทรยศต่อประเทศชาติอะไรนะคะหลักการจำคือกบฏตัวแรกนะคะกอไก่ มาจากแม่กก บอใบไม้มาจากแม่กบดอเด็กมาจากแม่กดนะคะ นี่คือคำตาย ต่อไปเรามาดูวิธีแยกคำเป็นคำตายนะคะ เมื่อกี้นักเรียนอาจจะยังมองภาพไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูวิธีแยกนะคะครูเก๋แบ่งออกเป็น2ฝั่งให้นะคะคำเป็นสีขาวคำตายสีแดงนะคะคำเป็นนะคะ ถ้าสระนะคะเราจะนึกถึงอายุยืนยาวนะคะหลักการจำอายุยืนยาวก็คือเป็นเสียงยาวนะคะรวมถึงสระอัมไอไอเอานะคะแล้วก็มาตราตัวสะกด ในแม่กล กลมเกยเกลและกงนะคะหลักการจำคือนมยวง ต่อไปคำตายค่ะจะประสม ด้วยสระเสียงสั้นนะคะอายุสั้นนะคะเท่ากับตายนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดนะคะกบฏนะคะแม่กกแม่กบ และแม่กดเป็นกบฏต้องตายนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละคำนะคะเรามาช่วยกันแยกนะคะ คำแรกค่ะ กิน วิธีสังเกตและวิธีแยกนะคะ ให้เราดูตัวสะกด เป็นอันดับแรกถ้าคำนั้นมีตัวสะกดให้เราดูตัวสะกดคำว่ากินมีตัวสะกดนะคะคือแม่กลนะคะแม่กล ถ้ามีตัวสะกดให้นึกถึงนมยวงกับกบฏนะคะเป็นนมยวงหรือกบฏ แม่กลเป็นนมยวงเพราะฉะนั้นคำว่ากินเป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปคำว่าตายค่ะคำว่าตายนักเรียนอาจจะนึกว่าคำว่าตายก็คือคำตายไม่ใช่นะคะเราต้องสังเกตตัว สะกด มียอยักษ์นะคะยอยักษ์อยู่ในมาตราเกยนะคะมาตราเกยเป็นนมยวงหรือกบฏ เป็นนมยวงเพราะฉะนั้นตายคือคำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะจับ มีตัวสะกดคือบอใบไม้นะคะบอใบไม้คือแม่กบ แม่กบนะคะเป็นนมยวงหรือกบฏ เป็นกบฏนะคะเป็นกบฏต้องตายเพราะฉะนั้นคำว่าจับเป็นคำตายนะคะ ต่อไปค่ะกลัว กลออัวกลัว ไม่มีตัวสะกดนะคะก็คือเป็นคำในแม่กอกาถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็ดูที่สระนะคะว่าเป็น อายุยืนยาวหรืออายุสั้นนะคะกลัว สระอะไรคะ สระอัว อัวนะคะเราลากเสียงยาวได้เพราะฉะนั้น คำว่ากลัวเป็นสระเสียงยาวคือคำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะ เตะ เตะไม่มีตัวสะกด เราก็สังเกตที่สระนะคะ สระเอะ สระเอะ เป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะ นักเรียนลองลากเสียงดู เอะ เราลากเสียงไม่ได้ เพราะฉะนั้นสระเอะคือสระเสียงสั้น คำว่าเตะจึงเป็นคำตายนะคะ ต่อไปค่ะ มอง มีตัวสะกดค่ะ คืององู งองู แม่กง อยู่นมยวงหรือกบฏคะ อยู่นมยวง เพราะฉะนั้น นมยวงเป็นคำเป็นนะคะ คำว่ามองจึงเป็นคำเป็น ต่อไปค่ะ เมฆ เมฆนะคะ คอละคังนะคะ คอละคังอยู่แม่กกค่ะ แม่กก แม่กกเป็นนมยวงหรือกบฏ แม่กกเป็นกบฏต้องตายนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเมฆเป็นคำตายค่ะ ต่อไปค่ะ ควาน ควาน ยอหญิงค่ะ ยอหญิงอยู่ในแม่กลนะคะ แม่กลเป็นนมยวงนะคะ เพราะฉะนั้นนมยวงคือคำเป็นควานจึงเป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะ ปลา ปลออาปลาไม่มีตัวสะกดค่ะ ให้เราดูเสียงสระนะคะ ให้เราดูเสียงสระ สระอาลากเสียงอาลากเสียงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสระเสียงยาวนะคะ ปลาจึงเป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะ เลอะ เลอะ ลอเอะเลอะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ สระเอะดูเสียงสระค่ะ สั้นหรือยาว เอะลากเสียงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อายุสั้นก็คือตายนะคะ เพราะฉะนั้นเลอะเป็นคำตาย ต่อไปค่ะ ลาบ ลออาพอลาบ พอสำเภา พอสำเภา อยู่แม่กบนะคะ แม่กบเป็นนมยวงหรือกบฏคะแม่กบเป็นกบฏ กบฏต้องตาย เพราะฉะนั้นคำว่าลาบเป็นคำตายนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำไหลเราดูพยางค์แรกน้ำ น้ำไม่มีตัวสะกดค่ะ เราก็ดูที่สระอำเลย สระอำนี่ไงคะอำไอไอเอาคำเป็นแน่นอนค่ะ ต่อไปไหลไม่มีตัวสะกดค่ะ เราดูที่สระก็คือสระไอนะคะ สระไอก็เป็นคำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำไหลจึงเป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะ บทบาทนะคะ ดูพยางค์แรกคำว่าบท บออุทอบททอทหารนะคะทอทหารเป็น อยู่ในแม่ กดนะคะ อยู่ในแม่กด เป็นกบฏนะคะ กบฏต้องตาย บาทบออาทอบาททอทหารเหมือนกันค่ะ อยู่ในแม่กดนะคะ กบฏต้องตาย เพราะฉะนั้นบทบาทคือคำตาย ต่อไปค่ะ รูปภาพนะคะ ดูพยางค์แรกคำว่า รูป รูปรออูปอรูปนะคะ ปอปา ปอปาเป็น ลูกแม่กบนะคะ อยู่ในแม่กบ แม่กบเป็นนมยวงหรือกบฏ เป็นกบฏ กบฏต้องตายนะคะ ต่อไปภาพพออาพอภาพนะคะ ภาพพอพาน พอพานก็อยู่ในแม่กบนะคะ แม่กบก็เป็นกบฏต้องตาย เพราะฉะนั้นรูปภาพคือคำตายนะคะ นักเรียนแยกเป็นแล้วนะคะคำเป็นกับคำตายนะคะ รู้จักคำเป็นคำตายกันแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะคะ